สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคย คุณป้าพาถักในช่องฮอมโครเชต์ คลิปนี้คุณป้าก็จะพาถักเสื้อกระโปรงชุดนี้นะคะ ซึ่งน่ารักมาก คุณป้าได้นำมามาฝากนะคะ ใครที่ชอบถักชุดแบบนี้มาถักตามคุณป้าเลยนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีการถัก คุณป้าก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมห้องฮอมโครเชต์ และถ้าใครมีอะไรสงสัยในการถักชุดนี้ ก็ฝากข้อความไว้ใต้คลิปได้นะคะ เอาละเราไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนเราจะไปดูวิธีการถักนะคะ มาดูไซส์เสื้อกันก่อน เราจะเริ่มต้นด้วยการถักตัวเสื้อก่อนนะคะ กระโปรงเราจะเอาไว้ทีหลัง คุณป้าขออนุญาตเก็บก่อน เสื้อตัวนี้ความกว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ความกว้าง ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ตัวจะยาว คุณป้าจะวัดจากตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้จะอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่งนะคะ จะเป็นเสื้อผูก ผูกไว้ด้านหลังแบบนี้ อันนี้แกะได้นะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อใส่สบายสบายให้คุณหนูค่ะ แล้วเราก็จะไปดูอุปกรณ์กันค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้กันนะคะ คุณป้าใช้ไหมเบอร์สิบหกนะคะ สองเส้นควบแบบนี้ เพราะว่าคุณป้าถนัดใช้ไหมแบบนี้ ไหมคุณป้าก็เริ่มจะร่อยหรอลงไปอีกแล้ว ใครที่อยากจะสนับสนุนการทำคลิปของคุณป้านะคะ คลิปงานถักเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนักถักเนาะก็ขอเชิญที่บัญชีใต้คลิปได้นะคะ คุณป้าก็ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วคุณป้าก็ใช้เข็มเบอร์สองหรือ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เสื้อตัวนี้เราจะเริ่มด้วยการถัก จากข้างล่างขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มงานจากตรงนี้มาดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มงานด้วยการ ทำห่วงนะคะ เริ่มต้น โซ่ห้า พันสองครั้ง ทิ่มลงตรงโซ่แรกแบบนี้ เราก็จะได้หนึ่งห่วง ต่อไปโซ่สี่ พันสองครั้ง จะได้สองห่วงแล้ว จากนั้นเราจะโซ่สี่ตลอดนะคะ การขึ้นห่วง ให้ถักห่วงแบบนี้ไปสี่สิบหกห่วงนะคะ ถ้าได้ครบสี่สิบหกห่วงแล้วเดี๋ยวเรามาดูค่ะ พอเราถักได้ครบสี่สิบหกห่วงแล้ว เราจะรวบห่วงเป็นวงกลม แบบนี้นะคะ อย่าให้งานพลิกนะคะ จะได้แบบนี้ เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ ขึ้นต้น โซ่สี่ พันหนึ่งครั้งลงตรงที่เดิม โซ่หนึ่ง จิ้มลงตรงห่วงถัดไป พันหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้งลงที่เดิม โซ่หนึ่ง เราจะถักแบบนี้ไปทุกห่วงเลยนะคะ ทุกช่องเลย จะได้งานแบบนี้ แถวนี้เราจะถักแบบนี้ไปทั้งแถวเลยนะคะ จะได้งานแบบนี้ถักให้ครบแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถักมาจะครบแถวแล้วนะคะ ถักทุกห่วงเลยจะได้งานแบบนี้ จบแถวแบบนี้เลื่อนห่วงมาตรงนี้เลย แถวต่อไป โซ่สี่ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นลายที่ถักง่ายๆนะคะ ถักได้ไวด้วย นะคะ เราจะถักงานแบบนี้ไป ทั้งหมด นับตั้งแต่แถวแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆถักไป ยี่สิบสอง แถวนะคะ พอครบ ยี่สิบสอง แถวแล้ว เราจะไปดูการ ลดช่วงหน้าอก แล้วก็สายที่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะ จะได้เห็นภาพ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะมี วิธีการถักตรงช่วงลด แขนแล้วก็ขึ้นมาเป็นสายผูก แล้วก็ช่วงหน้าอกจะเป็นงานแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ให้ถักไปให้ครบ ยี่สิบสอง แถวก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดู ว่าเราจะถักยังไงกันนะคะ ค่ะ ลงมือเลยค่ะ ค่ะ คุณป้าก็ถักได้ครบ ยี่สิบสอง แถวแล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ เรามาดูต่อกันเลยค่ะ จะเห็นว่าคุณป้าได้ทำเครื่องหมายไว้นะคะ เราจะแบ่งแบ่งครึ่งแบบนี้ ทำเครื่องหมายไว้ทั้งสองด้าน ให้ดูตรงนี้ค่ะ ตรงช่วงลาย หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นับแบบนี้นะคะ นับให้ได้ ยี่สิบสาม ช่วงลายนะคะ ยี่สิบสาม ช่วงลาย ก็จะได้ครึ่งพอดี ทีนี้เรามาดูต่อเลยค่ะ ตรงที่เราจบแถวนะคะ จะได้งานแบบนี้ เราก็เลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลาง โซ่สาม เสร็จแล้วเราโยงข้ามมาตรงช่วงลายที่สอง ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เรามาถึงตรงที่เราจะ ลดช่วง แขนนะคะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ถักให้มาถึงตรงที่เราได้ทำเครื่องหมายไว้นะคะ คุณป้าก็ทำมาจะครบแถวแล้วนะคะ ให้นับตัว วี นี้ให้ได้ยี่สิบสามนะคะ ตัว วี มียี่สิบสามตัว พอครบยี่สิบสามแล้ว เราจะลงท้ายแถวนี้ด้วยการถักแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่สามพลิกงานกลับ พันหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง จะเป็นการลดช่วงแขน แถวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถักให้ครบแถวเลย ค่ะจะได้งานแบบนี้ พอเราขึ้นต้นยังไงก็ลงท้ายแบบเดียวกันนะคะ มาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิม ถักให้ครบแถวเลยค่ะ เราก็ถักมาจะครบแถวอีกแล้วนะคะ มาดูการลงท้ายจบแถวที่สาม ถักไปด้วยกันเลยค่ะ ต่อไปเราก็โซ่สามพลิกงานกลับ โยงมาตรงนี้เลย ก็เหมือนแถวแรกที่เราขึ้นนะคะ เป็นลายง่ายๆ แต่ถักออกมาแล้วสวยงามมาก ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ไปจนครบแถว พอตอนลงท้ายเราก็ถักเหมือนตอนเราขึ้นต้นนี้นะคะ ค่ะ ถักให้ครบแถวเลย การจบแถวที่สามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูแถวที่สี่ จะเห็นว่าก็จะเหมือนที่เราถักมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ พอแถวที่หนึ่งก็จะเหมือนแถวที่สาม แถวที่สี่ก็จะเหมือนแถวที่สองนะคะ แถวที่สี่ ก็ถักแบบนี้ไปตลอดแถวเลยค่ะ คุณป้าก็ถักมาถึงแถวที่เจ็ดแล้วนะคะ แถวที่เจ็ดเรียบร้อยแล้ว ที่คุณป้าไม่ทำให้ดูเพราะว่าจะถัก เหมือนกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อย่างเช่นแถวที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ เพื่อนๆมาดูก็จะเห็นว่าถักเหมือนกันเพียงแต่สลับแถวกันอยู่ เขาก็จะงานจะเยื้องเข้าเป็นรูปแขนนะคะ เป็น เป็นโค้งแขน ตรงรักแร้ขึ้นไป ทีนี้เราจะมาดูแถวต่อไปเลย แถวที่แปด โซ่สามพลิกงานกลับ นับจากแถวที่แปดขึ้นไปเราจะไม่ ลดงานแล้วนะคะ เราจะถักตรงขึ้นไป เดี๋ยวก็มาดูกันว่าถักตรงแบบไหนนะคะ แถวนี้เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถว ถักแถวที่แปดให้ครบแถวเลยค่ะ แถวที่แปดก็จะจบงานลักษณะแบบนี้ ต่อไปเป็นแถวที่เก้า โซ่สามพลิกงานกลับ พันหนึ่งครั้งตรงหลักถัดไปเลย ค่ะ จะเห็นว่างานจะตรงขึ้นไปนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ถักให้ครบแถวค่ะ แถวที่เก้า เราก็ถักมาถึงช่วงตรงได้ตรงช่วงหน้าอกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูตรงนี้ที่เราถักตรงขึ้นไปจะมีอยู่ สองแถว รวมทั้งหมดที่เราลดจากช่วงแขนนับตั้งแต่แถวแรกเลยจะมีอยู่ ทั้งหมดสิบแถวนะคะ สิบแถว นับขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลดเป็น ลดงานเป็นสายแบบนี้นะคะ ข้างแบบนี้ มาดูเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาดูที่คุณป้าทำเครื่องหมายไว้ ให้นับไปตัว วี สี่ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราทำเครื่องหมายไว้ เรามาเริ่มต้นกันเลย โซ่สาม พลิกงานกลับ ลายตรงช่วงนี้ก็คงเหมือนเดิม ตัว วี ก็เหมือนเดิม แถวต่อไปเลย โซ่สาม พลิกงานกลับ ก็เหมือนตอนช่วงเราลดแขนนะคะ จะมีอยู่ สามตัว วี สามตัวแบบนี้นะคะ ตรงช่วงข้างนี้เราจะไม่มีโซ่ ทั้งสองข้าง ตรงกลางมีโซ่ จะโซ่สามตลอด ตอนขึ้นต้น เราจะถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ เราก็จะได้ ความยาวนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะให้ยาวมากกว่าของคุณป้าก็ได้นะคะ ให้นับแถวไปคุณป้าทำไปอยู่ประมาณยี่สิบแถวนะคะ จะให้ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ ความยาวนี่ตามต้องการเลยนะคะ นี่คือ ช่วงที่เราจะทำสายขึ้นไป เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คือเราทำช่วงนี้ขึ้นไป ความยาว เราจะทำทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยนะคะ ทำฝั่งนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ของคุณป้าจะอยู่ที่ยี่สิบแถว ทำยี่สิบแถวเสร็จแล้วมาทำฝั่งนี้เหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ ลงมือเลยค่ะ ค่ะ คุณป้าก็ทำสายฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันกับฝั่งนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกลับมาดูว่าถักแบบไหน คุณป้าไม่ถักให้ดูนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นการเสียเวลาเนาะ เพื่อนๆทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทำเหมือนกันเลย คงจะต้องมีคลิปที่สองต่อนะคะ เรายังมีงาน ตรงช่วงอกเสื้อแบบนี้นะคะ มีระบายแล้วก็ตรงชายเสื้อ จะมีระบาย ให้ดูสวยงามนะคะ เพื่อนๆไปติดตามที่คลิปที่สอง พอถักเสื้อเสร็จแล้วคุณป้าก็จะต่อกระโปรงเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมาเซตเดียวกันนะคะ อขออนุญาตเก็บ ตัวนี้ก่อน นี่ค่ะ เขาจะมาเซตเดียวกันเลย ค่ะ จะเป็นกระโปรงแบบนี้ กระโปรงน่ารักน่ารักนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยที่จะถาม ในการถักของคลิปนี้ ก็ฝากข้อความไว้ที่ใต้คลิปคุณป้าได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ